กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ขับเคลื่อนในระดับครอบครัวและชุมชน โดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสามระดับก็คือระดับพออยู่พอกิน อยู่ดีกินดี มั่งมีสีสุข โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ได้กำหนด ให้มีการดำเนินงานหนึ่งอำเภอ หนึ่งหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ภายในอำเภอและศึกษาร่วมกันระหว่างอำเภอ สำหรับวันนี้เราจะพาท่านไปเยี่ยมชม บ้านกระโปก หมู่ที่หนึ่งตำบลโคกโพนะครับ ว่าเขามีการดำเนินชีวิตอย่างไร ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้นะครับ ท่านไปเยี่ยมชมกับผมได้เลยครับเชิญครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวกระโปะนะครับ อาชีพกรีดยางเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมชมกลุ่มแปรรูปสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาส้มนะฮะมีชื่อเสียงมากของบ้านกระโปะนี่นะฮะ ครับจุดนี้เป็นศูนย์เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนนะฮะมีกิจกรรมหลายอย่างทีเดียวนะครับโดยเฉพาะศูนย์ส่งเสริมสุขภาพบ้านกระโปะเป็นโครงการพนมนะครับที่สบตสนับสนุนนะฮะ
ค่ะอันนี้ก็กลุ่มกลุ่มดอกไม้จันทร์นะคะกลุ่มดอกไม้จันทร์นี่ก็ตั้งมาก็ประมาณสักสิบปีได้แล้วก็หลังหลังจากกลุ่มนะกลุ่มออมทรัพย์นะคะเพราะว่า นี่นะคะก็มีมีอีกอีกกลุ่มออมทรัพย์ก็แยกมาอีกนะคะก็คือเป็นกลุ่มปุ๋ยนะคะ
นี่เราจะพาท่านมาเยี่ยมชมกลุ่มเลี้ยงสุกรนะครับซึ่ง พี่น้องในชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนี้ได้รวมตัวกันจะตั้งกลุ่ม
เราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักและเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักเป็นหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหว่านดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขกันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเรารักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์
ครับท่านผู้ชมครับ จากการที่ได้นำท่านมาเยี่ยมชมหมู่บ้านกระโปะซึ่งดำเนินวิถีชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่กรมการพัฒนาชุมชนและก็หน่วยงานต่างๆ ได้สนับสนุนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ก็คิดว่าสามารถ เป็นแบบอย่างที่เป็นรูปธรรมให้กับพี่น้องและท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องชาวกระโปะเราใช้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีไหมครับ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักและเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักเป็นหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง